สวัสดีทุกคนนะครับผม torry สไนเปอร์ยาฮูและในตอนนี้เราอยู่กันใน Car Dealership Tycoon นะครับผม ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาแต่งซิ่งเจ้ารถคันข้างหลังสีแดงสุดเท่มี roll bar มาด้วยนะครับ มันเป็นรถ WRC นะ สวยไหมทุกคนฮะ มันเป็น 5 ประตูนะเท่มากๆเลยทีเดียว ซึ่งเจ้ารถคันนี้มันพิเศษจากการได้จากกิจกรรม trophy นะครับอีเวนต์ตรงนี้ นั่นก็คือต้องเก็บถ้วยให้ครบ 50 ถ้วยนั่นเองฮะ เอ้ยไม่ใช่ครับขออภัย 500 ถ้วยนะครับทุกคน และนี่ก็คือชื่อของเขานะครับผม Lancia Delta WCR หรือในชีวิตจริงของเขานะครับ นั่นก็คือเจ้า Lancia Delta WRC นะครับ นั่นก็คือ World Rally Championship นะ ตัวนี้เป็นตัว Rally นะครับ ขับทางฝุ่นนะ แต่ว่าเราจะเอามาแต่งซิ่งแบบยางแอสฟัลต์โหลดเตี้ยติดพื้นกันเลยทีเดียวนะ เครื่องเดิมความเร็วสูงสุดของเขาอยู่ที่ 241 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบ handling ของเขา 7.9 ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ระบบขับเคลื่อนทุกล้อ 4 ล้อนั่นเองนะฮะ และก็ reward จากการจอดในโรงจอดรถของเราจะได้ 57 บาทนะครับ per mile ก็ได้อยู่ที่ 2,569 มูลค่าของเขาเนี่ย 118,000 นะครับ แต่มันไม่มีขายนะ ได้จาก Trophy Event เท่านั้น เอาละครับ นี่นะฮะ โดยรวมเดิมๆประมาณนี้กระจังหน้าสุด cool ด้านข้างสุดเท่ ด้านหลังสุดเฟี้ยว <laughs> ท่อเล็กๆตรงนี้นะ มีอยู่หนึ่งรูโอเค เดี๋ยวเรามาแต่งซิ่งกันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เป็นสีแดง เดี๋ยวดูกัน before after แล้วเนี่ย จะสวยกว่าหรือเปล่านะ มาเริ่มกันที่ยางก่อนแล้วกันนะครับ นี่เป็น normal tire นะ เราจะใช้เป็น race tire นะครับ เพราะต้องการให้เจ้ารถคันนี้ออกมาซิ่งจ๋าๆนะครับ มากันที่ wheel นะ โอ้โหแต่งได้นิดเดียวเองแฮะ น่าจะมีสปอยเลอร์แต่ไม่มีนะครับ มาที่สปริงก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เป็นโช้ค normal นะครับ อันนี้ extra เราก็จะใช้เป็น extra low นะครับผม ก็ให้ดูความแตกต่างอันนี้ normal นะครับผม แล้วก็อันนี้ extra low นะ ก็ยุบไปเยอะเลยนะ ถือว่าเตี้ยมากๆนะครับ ทุกคนใส่มาครับ 13,000 โอ้โหดู เป็นไง ดูซิ่งขึ้นไหมล้อนี่ติดกับบังโคลนเลยนะทุกคน และเราก็เอามาเปลี่ยนล้อแม็กกันนิดนึงนะครับ นี่เป็น B001 นะ ประมาณนี้เสียดายนะว่า map นี้เนี่ยมันไม่มี preview ให้เราดูแบบคันเต็มๆนะมันมีแต่รูปเล็กๆตรงนี้ ลองมาดูล้อ C002 กันบ้างนะครับอู้วันนี้ก็เข้าท่านะครับ C003 ล่ะ โอเค ผมว่า C002 สวยกว่านะ หรือ C001 ครับแบบนี้เอ้ย อันนี้เท่เท่เหมือนกันนะครับ B002 ก็สวยนะครับ B001 ก็ใช้ได้ เอาละฮะ ผมต้องเลือกสักลายแล้ว ขอเลือกเป็น C002 ละกันครับทุกคน 10,000 บาทใส่เข้ามาเรียบร้อย นี่โอ้โหเป็นไง เห็นดิสเบรกชัดเจนนะครับล้อก็ก้านสวยงามมากนะ ดูมีมิติยิ่งขึ้น นี่ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เอาละไปกันต่อก็แต่งเสร็จแล้ว 2 อย่างเหลืออย่างสุดท้ายนั่นก็คือสีของเขานั่นเองนะครับ สี body ตอนนี้เป็นสีแดงลองดูเป็นสีเหลืองนะ โอ้โห จี๊ดจ๊าดมากอันนี้ดูเข้ากันไหมเนี่ย ลองดูเป็นสีส้มนะแบบนี้และสีน้ำเงินเข้มนะครับ น้ำเงินเข้มก็สวยนะเนี่ย ลองดูสีเทาโอ้โหสีเทาดูโหดมากนะ เอาละครับทุกคนฮะ เราจะต้องเลือกเป็นสีอะไรดี ว้าว สีดำก็สวยนะ โอเค กดให้ดูหลายๆสีนะ และสีที่เราจะเลือกใช้นั้นก็คือ แทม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  สีเทาครับทุกคนฮะสีนี้เลย นี่เป็นไงดูดุไหมดูดุดูเข้มๆนะนี่ รอบนี้ดูไม่จี๊ดจ๊าดและรอบนี้เอาดูเข้มๆบ้างนะครับผมแล้วก็สีภายในนะฮะสีภายในน่าจะเอาเป็นสีแดงนะครับแบบว่าเรคาโรอะไรอย่างนี้ไงแดงเข้มเลยนะหรือจะดูเป็นสีน้ำเงินก็เข้าท่าอยู่นะครับเอาสีแดงดีกว่านะจี๊ดจ๊าดแบบนี้แล้วก็สีล้อนะครับสีล้ออยากจะให้ออกทองทองหน่อยนะอันนี้มันส้มนะครับเนี่ยอันนี้เหลืองนะครับน่าจะเป็นสีนี้ทุกคนทองไหมก็ดูเข้าท่าอยู่นะใส่มาเลยและสุดท้ายก็คือคาลิปเปอร์นะครับตัวจับดิสเบรกตอนนี้เป็นสีแดงอยู่ผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วกันนะ600 บาทใส่มาเรียบร้อยนะครับผมโอเคเท่านี้เราก็แต่งหมดแล้วใช่ไหมสวยหรือเปล่าเอ่ยลองออกไปดูกันนิดหนึ่งนะโอ้โห เป็นยังไงล้อทองปั๊มน้ำเงินรถเทานะครับภายในสีแดงมาเลยนะมีโลเคตมาด้วยโอ้โห ดูซิ่งขึ้นเยอะไหมเนี่ยเท่อยู่นะ Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่ drag race นะครับระหว่างบูกติกับแลนเซีย ไปแล้วจ้า <laughs> บูกติกับแลนเซีย รถแรลลี่กับรถ street จ๋าๆเลยเป็นซุปเปอร์คาร์ด้วย เอาละไม่ต้องน้อยใจไปวู้ฮู้เราจบไปที่ 11 วินะครับผมความเร็วสูงสุดทำไปได้ 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะก็โอเคนะซิ่งอยู่นะเนี่ยรถพ่อบ้านจ่ายตลาดมาแล้วจ้าวู้ฮู้ มันเป็นรถที่เหมาะกับแรลลี่นะเดี๋ยวเราไปดูแรลลี่กันด้วยนะครับผมนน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 โอ้โห โอ้โห สมกับเป็นแรลลี่จริงๆนะทุกคนนะขึ้นเขาได้นะ <laughs> บินขึ้นมาเลยนะเมื่อกี้ เอาละครับทุกคนนะและตอนนี้ผมก็อยู่บนยอดภูผาที่สูงชันนะขับมาไม่ได้ยากอะไรเพราะรถเรามันโหดนะครับโอ้โห บินไปแล้ว เป็นยังไงล่ะ <laughs> รถไม่เป็นไรนะมีรอยควันทิ้งลงมาจากหน้าผาน้ำตกนะครับเฉียบไหมล่ะLady and Gentlemen และแล้วถึงเวลาที่รอคอยนะครับแรลลี่นะแต่เราแต่ง racing มามีซุปเปอร์นะครับมีซูบารุคันนี้เดี๋ยวเราคลิปหน้านะครับเป็นรถจาก Trophy Event เหมือนกันนะคันสีน้ำเงินแล้วก็มีเปิดประทุนมาด้วยนะโอ้ยแล้วมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเราออกตัวชนะเจ้าซูบารุมาได้ยังไงเนี่ยโอเคฮะไม่รอช้าแล้วกันนะ ขอมีสมาธิแน่วแน่กับการแข่งที่สมเกียรติหน่อย และนี่ก็คือ World Rally Championship ศึกชิงแห่งศักดิ์ศรีค่ายรถยนต์เอียสปูนขับสี่ล้อ ไป ศึกชิงศักดิ์ศรี ค่ายรถยนต์ขับสี่ของอะไรเราก็พูดไปเรื่อยนะ ของแรลลี่นั่นเองไปข้างหน้าโค้งขวาเราชอบชนฟางกันนะครับโค้งนี้นะ หันไปดูข้างหลังหน่อยเฮ้ยไม่มีใครมาตามมาเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนฮะ นักขับลืมกินกาแฟมาหรือเปล่านะอาจจะง่วงนะดึง <laughs> นี่ จบแล้วครับ50 วินะ รอบเดียวด้วยนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห The winner is torry Snip นะครับ กับรถเจ้า Lancia Delta นั่นเองนะ เอาละครับ และตอนนี้เราอยู่กันในสนาม City Race นะครับ เจอกับปกติอีกแล้ว เจ้าคันนู้นอะไรอะแมคคาเรนเหรอ ไม่แน่ใจแฮะ ไปแล้ว2รอบนะครับ แล้วไม่ใช่อะไรหรอก เราจะมาดูความเร็วสูงสุดของเขากันนะ เราได้เห็น performance ของเขากันไปแล้วนะ เฮ้ยทำไมรถคันนั้นมันไปทางนั้นวะ เอ้า มันต้องไปทางนั้นเหรอ <laughs> ไม่รู้เฮโอเค โอเค โอ้โห ไม่น่าเลยเราที่โหลเลย เฮ้ยคันนั้นเสียหลักเหมือนกันเนาะ <laughs> เอาเข้าไป แต่ละคันนะได้ที่2เฉยเลยไม่คิดว่า โอ้โห แต่เขาตามเราทันแน่ๆนะครับ รถเขามันแรงอะ เอาหายไปแล้ว ออกเกมแล้วนะเอาเบรกก่อนขวา โอเค จะได้เห็นความเร็วสูงสุดไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ 140 แล้ว2รอบเองอะ โอ้โห ทางมันใน city ไง มันไม่เห็นแน่เลยอะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นไฮเวย์ดูอีกทีแล้วกันนะ ตอนนี้เอาโพเดียมที่2มาก่อนนะ เอาไม่ได้นะกับสนาม city อันนี้นะ โอ้ มืดแล้วด้วย เปิดไฟหน่อย โอ้เปิดไฟเรียบร้อยนะครับ ไปครับโอ้ ในโตมีไหมในโตมีไหม ไม่มีนะครับแบบนี้ไม่มีในโตนะครับ อ๋อ นี่ไงตรงซ้ายตรงนี้นะ เฮ้ย โอ้ย ได้ไพ่อะไรลัมโบอะไรเนี่ย เมื่อกี้คันเหลืองๆนะ เออลัมโบสวยนะเมื่อกี้นะ ตอนนี้มันมีอีเวนต์ตรงนี้ไงทุกคนเนี่ย เออ เอาคุยนอกเรื่องไปด้วยนะ เดี๋ยวไว้รีวิวคลิปหน้านะ ก็จะเหลือแลมโบกับซูบารุนะ ซูบารุกันก็คือ เอ้ยเลยก็คือคันนี้นะ 1,000 ถ้วยนะครับ โอเค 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 เฮ้ย ที่1เฉยเลยอะทุกคน เขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย เขาหลับกันหมดหรือไงเนี่ย งงมากเลยตอนนี้ <laughs> เราก็ไม่ใช่ขับดีนะครับ รอบนี้นะ โอ้ เออ ถือว่าเป็นโชคดีของเราแล้วกันนะ ในการแข่ง City Race ครั้งนี้เราจะคว้าที่1ครองได้หรือไม่นะ เป็นเรื่องที่ impossible แต่ตอนนี้มันก็เกิดขึ้นจริงไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ดูความเท่เขา โอ้เหมือน Honda Civic เหมือนกันนะ3ประตูนะ โอ้โห เป็นแบบ59 วิ torry ชนะไปกับเจ้า Lancia Delta นะ รถคันนี้นี่มันโหดจริงๆเลยแฮะ เอาละครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นความเร็วสูงสุดของเจ้าคันนี้เมื่อเราขึ้นทางด่วน <laughs> แบบนี้นะ ขึ้นมาแล้ว ความเร็วที่เขาเคลมไว้เดิมๆจากโรงงานนี่อยู่ที่ 241 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตอนนี้ความเร็วเราก็อยู่ที่ 204 แล้วนะครับ เอาเลยยังไง ยังไง ยังไง 223 ตอนขึ้นเนิน ยังไงครับ 240 แล้วเรียบร้อย และนี่ก็คือความเร็วสูงสุดของเขานะ 241 หรือไม่ก็ 42 นะครับ ตึงๆแบบนี้เลยกับเจ้า Lancia Delta โนโนโน โนโน เป็นไง เสียงนี่อย่างเรานะ เสียงคนภาคหรือว่าเสียงรถนะ โอเค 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 ตรงนี้มีให้เหินนิดนึงก็ดีบูฮู เออ ก็เป็นรถที่ขับสนุกอยู่นะทุกคนครับ ก็เท่ๆแบบนี้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้รถคันนี้ก็อย่าลืมไลค์กด Subscribe กันไว้มาดูกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะบูฮู